อู้สองโต
ว้าว
แม่นคัก โอ้ย
ก่อน
โอ้เสียงหน่อยพ่อ
มื้อนี้ก็ทักทายสบายดีตอนแลงๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยรวมทั้งที่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็คือกันเนาะแม่น้องโซก็ทักทายสบายดีมื้อนี้แม่น้องโซก็สิพาพี่พาน้องไปตึกสลุงคือเก่าพี่น้องเอ้ยน้ำมาฝนตกแห้งเออเมื่อวานนี่ฝนตกแห้งแม่น้องโซไปงุมหอยฝนตกแห้งน้ำก็เลยมากมาแม่น้องโซก็เลยสิไปตึกสลุงไปก็ไปกับพ่อน้องโซคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก่อนไปกับแม่น้องโซก็ขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแม่น้องโซเนาะมาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมากอะขอขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องนะไปพี่น้องรุ่นไปนะแม่น้องโศกว่าแม่น้องโศกสิได้บ่ปลามื้อนี้นะไป
สำบายดีพี่น้อง ไปตึกสะดุ้งอีกแล้วมื้อนี้
เฮาสิไปตึก ไปตึกสะดุ้งอีกแล้วเพิ่นว่า ตอนนี้กาแม่น้องโศกก็ได้ฮอดบอนตึกสะดุ้งเลยพี่น้องเอ้ยบอนเก่าแม่น้องโศกมามื้อนั้นเห็นบ่เส้นทางยังอีกจักหน้อยหนึงก็สิขาดเลยพี่น้องเอ้ยน้ำมากมาแห้งอะดิพุ่นน้ำก็กำลังมาเพราะว่าพุ่นกำลังเอื้อนบางอัน บางอันบางสิบสองโมงนี่พี่น้องเอ้ยตอนนี้กาสะดุ้งกะกลางเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเตรียมสิเอาลงเลยตอนนี้กาพอน้องโศกเพิ่นก็เอาลงใบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะรออีกจักหน่อยจังสิได้ย่อขึ้นละบาดนี้ตองแดงพี่น้องเอ้ยตองแดงมีแต่ปลาใหญ่ลงมาบาดว้าวถือคนปรากฏพี่น้องเอ้ยพวกนี้เอ๋อคือบ่ลงมาล่ะ
คาเงียง
อืม ปลาตัวได้ปลากดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตัวนี้ นี่ได้ปลากดอีกแล้ว เนี่ย
เดี๋ยวค่อยเอา นั่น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 
โอ้ยล้ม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  ออกไปแล้วเนาะออกไปแล้วเนาะ
อึ๊บอ่า
อ้ายหมานปลากดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสามตัวเลยปลากดนี่ ว้ายเป็นจังไรมันนี่ได้แต่ปลากดน้ำมากพี่น้องเอ้ยมันเลยได้ เออมันเข้าห้วยเข้าห้องว่าซั่นซะเนาะ นี่
เดี๋ยว แน่นๆเลยเสียงเลย เสียงอยู่ว่าจะได้ว่าจะได้พี่น้อง โอ้โห
โอ้
ได้อยู่
ไปแล้ว กูลงน้ำลงแดงลงแดงเมื่อน่ะ
ปวดคนไหน เอาไปปวดทาง เสร็จอยู่จักพี่น้อง พี่น้องมิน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 ขึ้นมา แม่นคักโอ้ย แล้วว่าสิแม่นปรากฏ เฮ็ดงาใหม่ขึ้นมานำบัด
ว้าวปลารดอีกแล้ว โอ้โห ปลารดอีก
ปรากฏเฮ้ยบ่แม่นปลาโลด
อ้าวแม่น้องโซกเว้าผิด
เป็นไผ่
ว้าวปลากดอีเดียวพี่น้องเอ้ย โบเว ลงไหม ลมมาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยลมลมลม ฝนสิตกอีกแล้วนี่
อืม
โอ้ปลาตาใส ตัวบักใหญ่
นั่นปรากฏอีแล้ว
นั่น ปลากดอีกแล้วบ่นี่ ปลา
ปรากฏอีแล้ว
มันแต่ปลากดพี่น้องเอ้ย
ปรากฏอีแล้ว
โอ้ มามื้อนี้หมานปลากด
เสียออกอีหยังอู้สองโต
ว้าว ปลากดปลากดเอาตัวบ่ใหญ่เลยสุดนี่
ยังไงก็ยากกันเนี่ยมันได้อีก
อืม ก็จะออกมานั่งเบิ่ง
นะเหี้ย
ปล่อยตึก
เอาก่อน ว้าวพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่แม่น้องโซกหมานคักมื้อนี้ไล่แต่แต่ปลากดมามื้อนี้ อ้าวปลากดเขาห่วยพี่น้องเอ้ยน้ำมันมา ฝนตกแห้งเมื่อวานนี่ เอาคือบ่เขา นี่
บ่ได้จะเอาตี สุก
ลมมา
ว้าวมีแต่ปลาตาใสพี่น้องโอ้ยล้ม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  ล้ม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  ปลาตาใสพี่น้องเอ้ย ปลาหน่อยบ่ค่อยได้มาสุดนี่ แต่แต่ปลาใหญ่ ถึงปลากดพร้อม ปาดปลากดเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยปลากดแล้วก็ปลาหลาด อือ ว้าวรอปลานิลตัวนี้
โอ้โห ปรากฏอีกแล้วพี่น้อง
ปลากดอีเดียวของโซกันมา
ปรากฏอีกแล้ว ปรากฏอีกแล้ว
ตอนนี้กาแม่น้องโซกาได้เช้าแล้วพี่น้องเอ้ยตึกปลากะเพราะว่ามันก็ไกลสิค่ำแล้วนะเดี๋ยวก็สิได้เมื่อก่อนมานี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งปลาว่าได้หลายส่ำใด นี่ดิปลากะดิปลากดพี่น้องเอ้ยจักกะตูนับเบิ่งก่อนสองสี่ หก เจ็ด แปดเก้า สิบตัวพี่น้องเอ้ยสิบตัวต้องอยู่พื้น สิบตัวปลากดเบิ่งนี่ ส่วนซุมนี้ก็จะเป็นปลาตาไซ นี่ปลาตาไซตัวนี้ พอดีปิ้งแต่ว่าซุมนี้ก็จะเป็นปลาล้านก็เป็นปลาล้านปลาน้อย โอเคเดี๋ยวแม่น้องโซก็สิได้เมื่อก่อนบัดนี้เดี๋ยวมาพ้อกันอยู่เฮือนพุ่นเนาะบัดนี้เนาะ ตอนนี้กาแม่น้องโซก็ได้ฮอดเฮือนนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็สิได้หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนละบัดนี้ ทางแม่อูกับหลานเพิ่นก็จักมาแต่ไสผู้อุ้มกันมา ขอยยันมาแต่ซื้อขนมแล้วนี่บ่ล่ะ ซื้อนมบ่ลูก มาแต่ซื้อนมบ่ แหน่วีทีมเนี่ยพี่น้องเอ้ย มาให้แม่กินเนี่ยมา ไปหาเฮ็ดกินก่อน ถอกปลาก่อน ปลาตุ เดี๋ยวแม่น้องโซก็สิเลือกเอาปลากดกับปลาตะไซพี่น้องเอ้ยแม่น้องโซสิทอด อืมสิทอดกินกับตำหมักแตง แม่น้องโซสิทอดทอดเอาปลากดนี่กับปลาตะไซแต่ว่าส่วนปลานี่อันแม่อู้เพิ่นสิเอาลงสวนเพิ่นสิไปใส่แล้วเพิ่นก็จะเฮ็ดปลาแดก แล้วก็แบ่งให้ปลานี่เพิ่นลงน้ำเพราะว่าเพิ่นสิลงมาเปียกอยู่สวนพุ่น เดี๋ยวเลือกเอาปลากดเพราะว่าสิทอด โอ้ย มันปักแม่น้องโซกอันจุดเลือดออกเลย จงมาปวดปวดน้อยนึงหากแต่ก็บ่เจ็บซ้ำอันปลุกปัก ทอดกินอันกับตำหมักหมักแตงมาแดงพี่น้องเอ้ย ทอดบ่เอาหลายปานใดดอกเอาหลายก็กินบ่หมด
ไปล้างแม่ก็
ส่วนไอ้แม่อูเพิ่นลงสวน
เพื่อนเฮ็ดจะได้เกลือพวกกะบ่ซื้อแหน่เกลือบ่เอามาเกลือเฮ็ดอีกู
โอเคซ้ำนี่ก็พอแหละส่วนที่เหลือนี่ก็ให้แม่อูเพิ่นเอาลงสวน เดี๋ยวล้างปลาก่อน ทอดเอาแต่ปลากดพี่น้อง เดี๋ยวตัดยางมันออกแล้วก็กันกัน เกลือเกลือเป็นนัวแล้วก็เสียไปทอดมัน โอ้ยเศร้าแห้งก็สิกินมือแม่น้องโซ่แล้วมึงเนี่ยกวกสวกอยู่พี่น้องเอ้ย ปลากด เดี๋ยวตัดกลางปลาก่อน น้ำตัวมันเอามือแม่น้องโซ่ ตัดออก โอ้ย ไข่บ่จักพี่น้องเอ้ย อืมไข่ เอากันกันก่อนอู้ไข่จุกเจียวนี่ ปลากดไข่ เอากันก่อนเฮาเวลาเฮาทอดมันจังสุกง่ายนะ กันเดี๋ยวแล้วก็เอาผักเทียมใส่ แล้วก็เอือบเกลือเป็นนัว โคเล่มันเข้ากันมัน ขออนุญาตใส่มือพี่น้องเอ้ย เอาคนเข้ากันเดี๋ยวเราก็จะไปทอดมัน ข้างหม้อก่อน เอาน้ำมันใส่ ส่วนปลากันเรียบร้อย โอเคเทเบิดปุกเลย ปุกหนึ่งกะสิบห้าพันบ่ได้พี่น้องเอ้ยแม่น้องโศกซื้อมาเนี่ย สิบห้าพันก็เป็นเงินไทยเฮาประมาณ ยี่สิบบาทหรือว่ายี่สิบบาทบ่แหละอืม เดี๋ยวทาน้ำร้อนโพดแม่น้องโศกก็สิเอาปลาลง ตอนนี้ก็น้ำมันก็น้ำมันก็ร้อนเลยเดี๋ยวเอาปลาใส่ก่อน ว้าว ส่วนปลากะทอดกะตักออกน้ำพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ยังอยู่บ่หลายเดี๋ยวแม่น้องโซก็สิมาผานหมักแตงก่อนสิตำหมักแตงเดี๋ยวเฮาผานเปลือกมันออกเพราะว่าอันเขาสิผานทั้งเปลือกมันบ่แซ่บเนาะ เดี๋ยวเปลือกมันก่อน หมักแตงลง อันพ่ออันพ่อของพ่อน้องโซกอันพ่ออู้น้องโซกว่าซั่นซะเนาะเพิ่นผากมาให้พี่น้องเอ้ยเครื่องกระสอบพุ่นน่ะ หมักแตงเป็น เดี๋ยวผานหมักแตงก่อน ตำ อันนั้นคนก็มักแบบซอยได้ตำหมักแตงกันพี่น้องแต่ว่าน้องโชคตำแบบนี้ตำแบบได้ก็แซ่บนะ ตำเลยพี่น้องเอ้ยอยากเข้าละ มันไก่เสียกว่า ทอดปลาตำหมักแตงว้าว มันกระเบิดเท่านั้นตัวพี่น้องอาหารเนาะ โอ้ยบอกมาน้ำได้เกือบไหลเลยพี่น้องเอ้ย อยากเข้า อืม หมักแตงกะเก็บมาใหม่ๆบานขนาดพี่น้องเอ้ย อืม มันจุยๆไปเลยเนาะ เขาเอิ้นหมักแตงลงไหน เอิ้นหมักแตงลงทางบ้านพวกน้องโซเพิ่นเอิ้นหมักแตงลง พานเอาก็บ่ได้ดอกเนาะเอ้ยบ่หลายคนกินปานใดส่วนตากำไยเพิ่นก็ลงกินอยู่สวนพุ่นล่ะเพิ่นเอาของกินลงไปเรียบร้อยอ่ะ โอเค เดี๋ยวตำพริกก่อน โอเคแหลกเลย เดี๋ยวเอาอันนี้ใส่ก่อน ตำหมักแตง ง่ายดอกแดง โอเคปรุงมันนี่ เป็นนัว โอเค ตามด้วยบักนาวสุดท้าย จวบมันนี่ครบเครื่องเลยพี่น้อง มีทั้งบักนาว เพราะว่าพออูน้องโซเพิ่นผากมาให้ทั้งบักนาวนะ ซ้ำท้ายก็คือปลาแดก โอเคเดี๋ยวซิมก่อน ส้มจักหน่อยแต่การรสชาติโอเคพี่น้องเดี๋ยวตักก่อน นี่พี่น้องกับข้าวแดงแม่น้องโซกมื้อนี้ก็คือ ทอดปลาแล้วก็ตำหมักแตง มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแดงในแม่น้องโซกเด้อจำตำหมักแตงอือหือแม่ไข่พี่น้องอดอือหือไข่หวานขนาดแซ่บบ่
อืม
มาหกคนอื่นอืมไข่มันนี่ตำหมักแตง
ตามไม่ทัน
นั่งซื่อให้เรานั่งซื่ออยู่ก้งตอนนี้การแม่น้องโซก็ได้กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วกะคลิปนี้ก็ขอปิดลงเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่แต่ว่าผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้องโซในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปในสนอกแต่ว่าผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของแม่น้องโซก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามแม่น้องโซไว้นี่เด้อพี่น้องเด้อ